สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พามาเล่นกับไฟ นานๆทีจะได้เจออาการแบบนี้สักที เลยทำคลิปให้ดูซะเลย รถใหม่ๆนะครับ Yamaha Spark Nano อาการมีอยู่ว่า เวลาเราเปิดไฟเลี้ยว มันจะค้างแบบนี้นะครับ มันจะไม่กระพริบ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วรถปกติเปิดไฟเลี้ยวต้องกระพริบนะครับ หลังจากเช็คเบื้องต้นนะครับ มาดูที่ไฟท้าย ไฟท้ายไม่มีครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นะครับ ไฟท้ายก็ไม่ติด ไฟเลี้ยวก็ไม่ติด ไฟเบรกก็ไม่ติด คือมีติดแค่ช่วงหน้าช่วงเดียว ถ้าเจออาการแบบนี้ก็ ยาวหน่อยนะครับ เดี๋ยวคงต้องรื้อชุดสีดู ช่วงท้ายว่ามันมีปัญหา อะไรเกิดขึ้นภายใน เดี๋ยวรอชมไปเรื่อยๆนะครับ ครับ <coughs> หลังจากที่รื้อชุดสีออกมา แบบนี้นะครับ เราก็พบปัญหา ทันทีเลยครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้ครับ เนี่ย หนูกัดสายไฟซะเย็นเลยครับ ตรงตรงขั้วไฟเลี้ยว ทั้งสองด้านเลยนะครับ ซึ่ง ถ้าขาดแบบนี้ เปิดไฟเลี้ยวยังไงก็ไม่ติดครับ เพราะว่ามันไม่ครบวงจร ส่วนที่ไฟเบรกมันไม่ติดก็เหมือนกันครับ เนี่ยครับ หนูกัด เล่นเละตุ้มเป๊ะเลยครับ สาเหตุของไฟเบรกอยู่ที่จุดนี้ สาเหตุของไฟเลี้ยวอยู่ที่จุดนี้นะครับ สองจุดนี้นะครับ วิธีแก้ไขก็ไม่ยากครับ ให้เราถอดออกมา ถอดมาแบบนี้นะครับ ทำการ เชื่อมต่อสายไฟ ต่อสายไฟใหม่นั่นแหละครับ เป็นอันใช้ได้ ครับหลังจากที่เรา ต่อสายไฟ ต่อไปแล้วด้านหนึ่งนะครับเราจะมาเช็คดูว่าใช้ได้ไหม กระพริบแล้วครับ อันนี้คือต่อได้แล้วด้านหนึ่งครับยังเหลืออีกด้านหนึ่ง ครับหลังจากที่เราต่อ ไฟเลี้ยว เข้าที่เดิมครบทั้งสองด้านแล้วนะครับ เราจะมาเช็คดูอีกทีหนึ่ง ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่า กระพริบแล้วนะครับ มาดูอีกด้านหนึ่ง อ่านี่ไฟเลี้ยวที่ดีไฟเลี้ยวที่ดีต้องเป็นแบบนี้นะครับ ต้องกระพริบนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเช็คไฟท้าย เดี๋ยวเราชมไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เรา ต่อสายไฟเสร็จเรียบร้อยทุกจุดแล้วนะครับ ไฟเบรกแล้วก็ต่อใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราจะมาเช็คดูว่าใช้ได้หรือเปล่าครับ อ่า ไฟเบรกมาแล้วครับ ไฟเลี้ยวก็มาแล้วครับ ครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนการแก้ไขปัญหา ไฟ เบรกไม่มีไฟเลี้ยวค้าง สำหรับรถคันนี้สาเหตุก็อย่างที่บอกแล้วครับหนูกัดสายไฟนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่เจอปัญหาแบบนี้ก็ไม่ต้อง ใจร้อนครับค่อยๆรื้อค่อยๆแกะมาดู ทุกปัญหามีทางออกนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องระบบไฟก็ให้ ใจเย็นๆหน่อยนะครับ คือไม่ต้องรีบครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ อย่างที่บอกแล้วนะครับ ปัญหาเกิดจาก สายไฟจุดนี้ขาด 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 เป็นอันจบ ปัญหา เดี๋ยวเราจะประกอบ เข้าที่เดิมแล้วก็ส่งรถให้ลูกค้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ